ตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อของสยามนะฮะ ร้านนี้ย้ายมากี่ปีแล้วเนี่ยตรงเนี้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เฮียพาไปย้อนดู ตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อของสยามนะฮะ เฮียเด็กสยามเก่า ก็ร้านนี้เป็นร้านประจำที่อยู่สยามนะฮะ ก็หลายปีที่เขาเลิกไปแล้วอ่ะ เฮียก็ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปอยู่ไหน ผมเนี่ยเฮียเจอแล้วว่าร้านเขาอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกัน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตำนานสยาม เราเริ่มกันที่ตอกจันนะฮะ เดี๋ยวเรา เข้าไปตรงเนี้ย ร้านนี้เขาอยู่ซอยเดียวกับมิสเตอร์โจนะฮะ นี่เรามาอยู่หน้าร้านมิสเตอร์โจ นี้ซอยตรงนี้ร้านอร่อยๆมาเปิดอยู่กันเยอะเนาะ เดี๋ยวนี้ถนนจันทร์นี่กลางคืนนี่น้องๆบรรทัดทองนะฮะ ก็ของกินค่อนข้างจะเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยว วันไหนเรามาไว้ตะเวนเก็บตกกันให้ครบๆเลย ถนนจันทร์ โอเคเจอแล้วนะฮะ ร้านรสดีเด็ด เจ้า original ที่เป็นดั้งเดิมของสยามนะฮะ โอเคตอนนี้เฮียยืนอยู่หน้าร้านรสดีเด็ดนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่สยามมานานนะฮะ เฮียกินมาตั้งแต่เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนที่แล้วอ่ะ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว ร้านเขาอยู่ตรงศูนย์การค้าวรรัตน์นะฮะ ตรงถนนจันทร์ อันนี้ร้านนี้ย้ายมากี่ปีแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ามาตรงนี้ประมาณสี่หรือห้าปีนะ
สี่ห้าปีแล้ว
ครับผมตอนช่วงโควิด
แล้ว
แล้วก็โอนถ่ายออกมา
อันนี้เป็นร้านที่สยามดั้งเดิมเลย ย้ายมาที่นี่แล้ว เมนูเปลี่ยนไปไหมฮะหรือว่าดั้งเดิมอยู่เลย
เหมือนเดิมครับผมมีเพิ่มเติมสองเมนูคือแกงเขียวหวานเนื้อกับอ่าพะโล้ พะโล้กับเขียวหวานเนื้อ
กับ แกงเขียวหวานเนื้อ โอเคมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นเส้นหมี่น้ำ ก็เป็น signature ของร้านนี้นะฮะเขียวเนื้อ ตอนวันนี้เฮียสั่งเป็นชิ้นสด เส้นหมี่ ว้าว อันนี้ร้านเดิมเขาอยู่ตรงสยามนะฮะก็เฮียก็เป็นสาวกของร้านเนี่ย คือเมื่อก่อนนี้เฮียเปิดร้านอยู่แถวสยามร้านเสื้อผ้า ก็เลยมีโอกาสได้แวะไปกินค่อนข้างจะบ่อย สามสิบปีกว่าที่แล้วนะฮะ ร้านก็อยู่ตรงสยาม อันนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงถนนจันทร์น่ะ เข้ามาตรงซอยสิบหกก็เข้ามา ประมาณสัก ร่วมๆ เกือบเกือบสองร้อยเมตรอะ ร้านอยู่ทางขวามือนะฮะ วันนี้สั่งไปสองเมนูอันนี้จะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันหนึ่งแล้วก็ อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่อร่อยของร้านเขานะฮะก็ ข้าวเนื้ออบนะฮะ เห็นไหม ข้าวเนื้ออบ ก็ เยี่ยมเมื่อก่อนนี้อันนี้เป็นร้านแรกๆเลยที่ว่าเคยกินแล้ว ก็ ค่อนข้างจะอร่อยมาก เนื้อเขาจะให้มาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะฮะ มากินกัน นี่เป็น เส้นหมี่น้ำนะฮะ ก็เป็นน้ำ ใสๆเหมือนที่เขาเมื่อก่อนเคยมากินนะ ก็ก็จะมีเนื้อเนื้อสดนะฮะตอนนี้สั่งเป็นชิ้นสดนะฮะ ชิมน้ำกัน ใช่ กลิ่นนี้รสชาตินี้ก่อนนี้ โอ้ สไตล์นี้ หาร้านเหมือนยากนะฮะ ว้าว อร่อย อันนี้เป็นเนื้อสดของที่นี่นะฮะเห็นไหม ก็ เขาให้น้ำจิ้มมาด้วย พูดอร่อยเลยอ่ะ กิมมิคของที่นี่นะฮะ <coughs> ชิ้น สุดยอด มาต่อกัน ข้าวเนื้ออบ อันนี้ก็เป็น signature ของร้านเขานะฮะ ข้าวเนื้ออบ ขอชิมเนื้อก่อนแบบแบบไม่ได้ปรุงอะไรเลย อืม เนื้อปรุงมาดีอ่ะหอมมากเลย เนื้ออบ เจอกับพริกน้ำปลา สุดยอดอ่ะ โอเค จานที่สามเขียวหวานเนื้อนะฮะ โอเคนะฮะมาจานที่สามอันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อนะฮะ อันนี้ที่เฮียจำไม่ผิดก็เหมือนเป็นเมนูใหม่ของเขาเนอะ ก็ที่คิดว่าเขาทำเนื้ออร่อยอย่างนี้แล้วอ่ะ แกงเขียวหวานเนื้อเนี่ยน่าจะอร่อยแน่ๆเลยอันนี้เป็นจานที่สามนะฮะ เขาทำแกงเนื้อเฮียชอบคนทำแกงเนื้อแบบลักษณะนี้มากเลย อะไรรู้ไหมเห็นไหม เขาใส่ลูกโดดมาแบบ มาทั้งก้าน จริงนะคนกินพริกเด็ดก้านออกไปเยอะว่าไม่ค่อยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามีก้านมาเคี้ยวเฮียลูกโดดโอ้โหหอมมาก เขียวหวานเนื้อ ราดข้าว ใส่ลูกโดด บอกว่า ไม่ผิดหวัง ร้านนี้ทำเนื้อเก่ง โอ้ผมลองแล้วเมื่อกี้เขียวหวานเนื้ออร่อยมากโอ้ถูกใจมากแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ของพี่นี่ใครก็ไม่เหมือนนั้นน้ำซุปเนี่ย
ขอบคุณมากครับ ครับ
แปลกดีนะ โอเคขอบคุณมากแล้วพี่ อ่ะอิ่มละ ล่อไปสามจาน ก็ ยังคงรสชาติเดิมๆอยู่นะฮะเรียกว่าร้านนี้ก็เป็นร้านในดวงใจของเฮีย เป็นร้านอร่อยที่เฮียตามหามาก็วันนี้พาเพื่อนๆมาเจอแล้วเนาะ ก็ถือโอกาสเราตรงนี้กันบาย